สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ใส่สปริง โดดโชคหน้ากันนะครับผมของ พี ซี เอ็กซ์ ครับ คันนี้เราก็ได้เปลี่ยนโชคหลังเลยนะครับ ด้านหน้ามันยังสูงอยู่นะครับเราก็เลยจะมาใส่สปริงให้มันเตี้ยนะครับผม สปริงก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับเราก็ถอดแกนโชคกระบอกโชคออกมานะครับถึงจะเปลี่ยนได้ ถ้าเราโหลดโชคเลยมันจะติดนะครับ ทีนี้จะติดไอ้ โครงเหล็กนะครับ โครงกล่องไฟนะครับผม โหลดอะไรมันก็จะติดแถวนี้ เลี้ยวไม่ได้ เราก็จะมาถอด เปลี่ยนเป็นแบบสปริงเอานะครับแล้วก็อัดน้ำมันโชค เซตน้ำมันโชคใหม่ครับผม เดี๋ยวเรามาถอดกันก่อนนะครับ เห็นอยู่บ่ เอาถือกล่องไว้เลย ถือไปด้วย ถ่ายมันเห็นชัดๆเนี่ย ตัวนี้นะครับสปริง นี่ เปลี่ยนแล้วมันก็จะเตี้ยลงนะครับ สปริงตัวนี้จะยาวขึ้นมา นะครับประมาณ ประมาณนิ้ว กว่าๆนะครับ เดี๋ยวสต็อปไปก่อน ก็จะลงขนาดนี้นะครับ คราวนี้เราก็มาอัดน้ำมันนะครับ คราวนี้ เราก็จะใช้สปริงตัวนี้แทนไอ้เจ้าบุชตัวนี้นะครับเพราะว่า นี่ก็จะยาวไปนะครับ จะใช้สปริงตัวนี้มาแทน เพื่อจะใส่ หัวโช้คนะครับ เดี๋ยวเรามาอัดน้ำมันโช้คกัน มาเปรียบเทียบกันนะครับ ดูนะครับความยาว จากที่เราใส่สปริงแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็จะ เตี้ยขึ้นมาประมาณ นิ้ว กว่าๆนะครับ ถ้าโหลดขึ้นไปอีกอะไรเนาะ ก็จะโหลดได้ประมาณเท่านี้นะครับ ให้โชคมันโผล่ ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผม เพื่อให้มันเตี้ยลง เดี๋ยวข้างนี้เราก็ค่อยจะเปลี่ยนนะครับผม ข้างนี้เรา ค่อยเปลี่ยนเอา เราก็สามารถโหลด เพิ่มขึ้นได้อีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง ช่วงโยกก็ประมาณ เหลืออยู่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับผม เราก็ต้องเซตน้ำมันให้ดีนะครับ โยกดูไม่ให้มัน มาตำตัวนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พ่อที่โดนผลเนาะ ที่โดนผล นี่เจ้าของรถนะครับ เจ้าของรถตัวจริงนี่ <laughs>